สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ใกล้ 8 โมงแล้วครับ บรรยากาศอยู่วัดศรีทองครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาเริ่มทยอยออกไป จารย์ยอดนี่ลุงน้อง เอ๊ะ บริวารจะได้แล่นหยอกกันวุ่นๆ อยู่มื้อคืนนี่ไหม ออกบ่ได้ติ ครับ กำลังทยอยออกไป พี่น้องครับ รถบัสออกสวยๆ พุ้น สายๆ พุ้นละ หลังเที่ยงพุ้นละ ติบ่ไกลครับ ประมาณโลกว่าครับพี่น้อง จากนี้ไปบริเวณทำการแสดง ลานทำการแสดงอะไร บ่ไกลครับ อันนี้ออกไปหลายคันแล้วครับพี่น้อง ว่าสิฝันก็บ่ได้ฝันซ้ำดอก เด็กน้อยบ่นอนเป็น โอ้ย โสกันอยู่ เกี่ยวกับอิหยังก่อน ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเจ้าก็บ่ว่า สาธุ สาธุ บ่หนาวเด้นี่ แม่นบ่ครับ อยู่บ้านผมหนาวกว่านี้เด้ คืนก่อนนั่นอยู่ทางเล่นอยู่ทางกัน ทางร้อยเอ็ด ทางสารคาม ขอนแก่น หนาวหนาวครับ อันนี้บ่หนาวปานใดครับ กวดตากตัวยามมื้อเช้า สาธุนำ อันนี้อันมีงานมื้อใดก็ อันเพิ่นว่ามีบุญมื้อใดก็ครับ อยู่นี่ อยู่วัดนี่ วันที่ 17 ติ บุญอันอิหยัง บุญอันคุณลานคือกันนี่สิครับ
บ่แม่นดอก เข้ามาลง
อ๋อ
เอาผ้า
โอ้ อ๋อ หาอันได้ยินว่าอันหาเงินให้โรงเรียน ครับ สาธุ สาธุ สาธุเนาะครับ ทีมงานเนาะ ไปกันหลายคันแล้วครับพี่น้อง คือก็นอนอยู่เนี่ย แตกอดๆ อยู่เนี่ย จักว่าหยังเป็นหยัง โอ้ย นกพิราบขี้ใส่อันหลังคาโบสถ์ครับ หลายหลายนกพิราบอยู่ทางล่าง มีแต่ขี้นกพิราบเต็มอยู่ มื้อแลงมาให้กำลังแรงใจกันครับพี่น้อง มาแล้วครับ รางวัลที่ 1 มาแล้วครับ อยู่บ้าน วัด นี่จำชื่อวัดบ่ได้ ชื่อวัดมันยาว ไปอีกประมาณโล 2 โลนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดสถานที่ วันนี้พ่อใหญ่กันไซผู้จัดการกับแอดมินเบนไปแล้วครับ ไปรีวิวสถานที่แล้วพี่น้อง แต่ผู้ข้ายังบ่ทันได้ออกครับ จักหน่อยสิไปนำก้นเขาเจ้า แต่มื้อวานไปเห็นแล้วครับ สถานที่ มื้อวานขี่กายมาหั่นแหละครับ อยู่ข้างวัดครับ บ่ได้เล่นอยู่ในวัด แต่ว่าก็เป็นงานวัด เป็นบุญคุณลานครับ บุญกุ้มข้าวใหญ่ เดี๋ยวนี้ล่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน กำลังสิไป ไป ทยอยออกไปครับ ถอย ถอย เปิดกระจกนี่ เอาติโกะ ยามถอยรถบ่เปิดกระจกนี่ โอ้ย บ่มาตรฐานว่ะ ถอยรถ เอ้ย ถอยรถอีหยังก็ตาม เพื่อความปลอดภัย ตามได้ไปอบรมมาเนาะ ต้องเปิดกระจก เวลาคนบอกข้างหลังยังสิได้ยิน รถตู้ลำโพง รถตู้ลำโพง ระบบเสียงที่สะเดิดที่สุดในยุคนี้ช่วงนี้ ว่าซั่นว่า เห็นอยู่ในช่องทางต่างๆ เขาเจ้ากำลัง คือว่าคักแท้ ลำเพลินโชว์ ว่าซั่น มาฟังเบิ่งพี่น้องเอา มาพิสูจน์ด้วยหู มาดูด้วยตา มานินทาด้วยปาก ลองเบิ่ง คันบ่แม่นท่าก็บ่ไล่ควายลงหรอกพี่น้อง ไล่ลงแล้วตีคืนมันยากเด้ เพิ่นว่า โบราณผู้เฒ่าว่า ชั่วก็อย่าฟ้าวตี ดีก็อย่าฟ้าวย้อง แต่อันนี้เพิ่นย้องมาแล้วครับ ในยุคนี้ต้องให้เขาละ ว่าซั่นว่า ลำเพลินโชว์ เสียงนักดนตรีสะเดิด ยืนอยู่จนว่าหายใจบ่ทั่วท้องครับพี่น้อง โดยปื๊ดซาวด์ ผู้ปรุงแต่งระบบเสียงปื๊ดซาวด์ ระบบเสียงชอช้าง ช้างซิสเต็ม ช้างสามเฟส ช้างตาแดงอันเดียวกัน เอาละครับ เอา หมู่เด็กน้อยหมู่หนึ่ง เป่าบ่ตื่นติ โอ้ย สิแม่นบักห่านี่แหละ ฮ้องมื้อคืนนี่ กูว่า เก็บเมี้ยนขยะให้เพิ่นนำเด้อ อันลูกเก็บเมี้ยนขยะนำ มันก็ลูกร้อยพ่อพันแม่พี่น้องก็จักสิบอกกันจั่งใด เจ้าของก็บ่มีอำนาจบอกผู้ใดได้ดอกครับ ยามคืนครับ มันเป็นสถานที่วัดนะพี่น้อง ก็ควรสิ ก็อยู่แบบเงียบๆนั่นล่ะ อยู่แบบเฮามาพักแรม อยู่แบบพักผ่อน ก็บ่ควรที่สิเสียงดังอะเนาะ เฮาสถานที่ เฮาให้เกียรติสถานที่ เคารพสถานที่ครับ เมื่อคืนนกแสกฮ้องแตกวุ่นๆ อยู่พี่น้อง แก๊กแก๊กแก๊กอยู่หมดคืน ยามมื้อเช้าได้ยินข่าวว่ามีหนึ่งร่างพะนะ มาเอาโลงเย็นไปเรียบร้อย เขาเจ้าว่า อ้าว สิแม่น แต่มันฮ้องคักแหม ช่วงค่าวแลงมื้อวานนี่แหมครับ ค่าวแลงค่ำๆ นกแสกฮ้องคักคัก แล้วทยอยออกไปครับ กำลังทยอยออกไปครับพี่น้อง อันนี้สิ หลวงปู่ลาวก็สิเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดนี่แหละเนาะ วัดศรีทองนี่แหละ เฮ็ดมหาธาตุเจดีย์ อันนี้พระมหาพิมพ์ อันนี้ก็สิเป็น น่าสิเป็นอดีตเจ้าอาวาสอีกรูปหนึ่งพี่น้อง ไป ทีมงานเฮาทยอยออกแล้วครับ นี่ใบรับรอง หนังสือรับรองสภาพวัดพี่น้อง โบสถ์เฮ็ดแบบนี้ก็ดีนี่แหละพี่น้อง บ่ทาสีก็ได้ เป็นนั่นอิฐ เขาเจ้าเอิ้นอิฐหยังครับ อิฐก้อนใหญ่ๆ อิฐคือหินแดงนี่ครับ อิฐมอญ อิฐประสานติ แล้วก็เฮ็ดเป็นอันนี้เลย บ่ได้ทาสียากครับ มีมนต์ขลังไปอีกแบบพี่น้อง แต่ว่านกพิราบติมันหลายคัก ขี้เต็มอยู่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม บรรยากาศช่วงเช้าประมาณ 8 โมงครับ ทีมงานเฮาเดินทาง ผู้ข้าก็สิได้เดินทางคือกัน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน